ก็ถึงแล้วทุกคนบอกเลยว่าความพยายาม พัทยา ฮะอะไร พัทยา
พัทยา
ทุกคนตอนนี้นะคะ เอ๋ก็อยู่ที่นี่เลย ด้านหลังนะ นี่อันนี้ โน่น ถ้าเพื่อนเห็นจุดตรงนี้ก็คงจะคุ้นชินกันนะ ก็คือเรากำลังเดินทางไปเกาะล้านกันค่ะทุกคน อันนี้เป็นในรอบแบบหลาย ๆ ปีเลยที่เราข้ามไปเกาะล้านกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวแบบ แนวใหม่นะ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันเอาว่าเราจะไปเที่ยวจุดไหนบ้างนะคะ คอยติดตามกันด้วยนะ ก่อนจากกันอย่าลืม
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนัตตี้จานี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ ค่ะก็มาถึงแล้วนะคะ เราข้ามมาที่เกาะหน้าบ้านแล้ว แล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็แว้นกันเลยค่ะ นี่นี่คือที่เกาะนะคะ อันนี้เราเช่ามอเตอร์ไซค์นะ ก็แบบว่าไม่ค้างคืนอันนี้สามร้อยบาท ก็ถึงแล้วนะคะเกาะล้านนะ ด้านหลังเลยบอกว่าวิวสวยมากๆนะแล้วก็มองไกลๆเนี่ยน้ำใสมากไล่สีสวยจากสีอ่อนๆนะคะไปจนสุดเลย วันนี้อากาศก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะ จะได้ภาพสวยๆมาอวดนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มผจญภัยกันค่ะ วันนี้นะคะ เป็นคลิปแบบว่า adventure จะเป็นจุดไหนบ้าง เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาดถ้ำกันนะคะ ก็มาแบบไม่รู้ทางเหมือนกัน ก็ มาตามแผนที่ที่เขาบอก นี่นี่ พามาลำบาก นี่ตรงนี้นะคะ เรามาสุดทางก่อนตรงนี้นะคะ ก็คือสุดทางที่หาดทองหลางตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะโขดหินไปนะคะทุกคน เขาบอกว่าถ้าสมมติว่า อ่าน้ำเขาเรียกว่าน้ำลงอ่ะมันถึงจะไปถ่ายหาดถ้ำได้นะ แต่ว่าถ้าแบบมันยังน้ำเยอะเขาก็มีอีกวิธีหนึ่งคือพายเรือคายักแต่ว่าวันนี้คลื่นแรงมากเราเดินเลาะดีกว่าค่ะ ทุกคนถ้ามาก็ หารองเท้าที่แบบใส่แบบว่า รัดล้อโคนหินนะ เพราะว่าอันนี้ใส่รองเท้าแตะมาแบบว่า เป็นมุกอะค่ะขาดแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าโชคดีที่หินมันเป็นแบบหินไม่แหลม แต่ก็ต้องเดินระวัง ทุกคน ทางใหม่ เดินทางนี้นะ รู้เปล่า นี่เขามีทางให้เดินไม่เดิน อย่าหาทำนะ บอกว่าอย่าหาทำอืม เมื่อกี้เดินข้างล่างไงรองเท้าขาดไปซื้อใหม่ เดินเร็วกว่าเยอะเลย อุ้ย เนี่ยทุกคนแต่ว่า เอ๊ะ ใช่ไหมอ่ะ ไหนอะถ้ำอะแรงทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเรา สิ่งที่คิดกับสิ่งที่มา ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปทางไหนดี เอ๊ะหาดลับอยู่ไหนเนาะ หรือว่าน้ำมันขึ้นอ่ะ คิดว่า คิดว่า น้ำมันขึ้นไหม <laughs>
เข้าไปข้างในว่ะ
ไม่ใช่ ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเสิร์ชแป๊บนึง <laughs> เก่งอะทุกคน ไอตีมันเก่งมันหาเจอ ฮะ มันต้องล้อจากข้างล่าง นี่มันต้องล้อจากข้างล่างนี่ ใช่ใช่ ทุกคนต้องเดินลุยน้ำมาอุ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนนะคะทุกคน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่า เราเจอแล้ว ถึงแล้วด้านหลังเลยนะคะหาดถ้ำเกาะล้านค่ะ ถึงแล้วทุกคนกว่าจะหาเจอนะบอกเลยว่ามาเกาะล้านเพื่อสิ่งนี้จริงๆค่ะ เจอแล้ว ก็ถึงแล้วทุกคนบอกเลยว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเขาบอกเลยว่าทีแรกกะว่าจะกลับแล้วนะเพราะตั้งแต่รองเท้ามันขาดนะทุกคนบอกเลยว่าเป็นถ้ำลับๆนะคะที่เกาะล้านบอกเลยไม่ต้องไปไกลแล้วก็ยังคงความเป็นธรรมชาตินะทะเลใต้มันไกลมาที่นี่ได้เลยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้เป็นถ้ำลับๆนะคะที่เกาะล้านบอกเลยว่าสวยมาก ตอนนี้นะคะมาถึงหาดตายายแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะก่อนมาเกาะล้านหลายรอบก็ยังไม่เคยมาเกาะตายายไอหาดตายายเลย ก็วันนี้ เขาบอกว่าหาดตายายจะสงบ <laughs> คนน้อย
คนเต็มเลย
คนน้อยมาก แต่ แฮ่ เยอะมาก โอ้ กลายเป็นว่าหาดตายายอ่ะคนเยอะนะจากปกติที่แบบว่าไม่ค่อยแบบ เป็นหาดเงียบๆแต่ว่าเดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้อะไรก็อาจเก็บภาพบรรยากาศของหาดตายายให้ทุกคนได้ดูกันนะกันเนาะโอเค อันนี้หาดตายายนะคะทุกคนถ้าเดินมาลึกเข้ามาอีกอะค่ะก็จะเจอมุมนี้ ก็สามารถถ่ายรูปนะคะได้ สวย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะที่นี่ค่ะเป็นบาร์ลับๆนะอยู่ใกล้ๆกับอ่า หาดตาแหวนนะเดินมาแล้วก็เลี้ยวมาทางด้านซ้ายที่สะพานเลยค่ะ นี่เปิดสิบโมงเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เยอะแยะแล้วแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ตามมาเลยร้านน่ารักอ่ะ ฝนจะเพิ่งตกนะทุกคน สงสัยจะต้องอยู่บาร์นี้แบบยาวๆเลยเพราะว่าฝนมาแล้วก็เดี๋ยวดูเวลาทีนะก็นั่งยาวๆเลย นี่ทุกคนนู่นนั่งมุมนู้น เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาแล้ว แค่แด ก็ warp มาอีกร้านหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้เราพักเบรกนะ ก็มาคาเฟ่ลับอะค่ะ เป็นบาร์ลับแล้วกันเนาะ ที่อยู่ใกล้ๆกับหาดตาแหวนนะ เดี๋ยวลงพิกัดไว้บอกเลยว่าร้านนั่งชิลมากๆ แล้วก็เราสั่งเครื่องดื่มมานะ สายที่เป็นสายค็อกเทลนะ บอกเลยว่ามาที่นี่เลย รสชาติ นี่สั่งมาอันนี้ The Wave เลย เพราะว่าชื่อร้าน The Wave ก็เลยสั่ง The Wave มา
ขอกินโฮโจ้หน่อย
โอโจ้ไม่ใช่หลอด ขอบคุณค่ะ นี่เราสั่งเป็นอาหารเป็น snack นะ นี่เลย มาพอดีเลยค่ะทุกคน อ่าที่ร้านมีอ่าเมนูอาหารหลายอย่างนะ แต่ว่าเรามาเช้าสิบโมงร้านเพิ่งเปิดเลย ก็คือจะได้เป็นส่วนของของทอดนะ ก็คือของเราสั่งเป็นกุ้ง เรียกง่ายคือกุ้งชุบแป้งทอดแต่ว่าเดี๋ยวลงไว้แล้วกันนะนี่ แล้วก็จะเป็นปลาชุบแป้งทอดนะ ก็จะมีซอสจิ้มซอส บอกเลยว่าเหมือนเราปิดบาร์อีกแล้ว ไม่มีคนเลยนั่งกันอยู่สองคนทุกคนก็คือเรามาเช้านี่แหละ บอกเลยว่าก็ safety มากๆด้วย แล้วก็ร้านดูเป็น private ดีเนาะ เออแบบ private มากๆเลย จากบรรยากาศร้านแล้วก็ เป็นร้านที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราชอบมากด้วย เพราะว่ามีสิ่งที่แบบว่า <laughs> เราชอบอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะนั่งชิลๆนะคะ ที่นี่ก็อาจจะไม่ได้ไปที่ไหนแล้ว ก็เดี๋ยวจะนั่งตรงนี้ไปชิลๆแต่ว่าถ้าจะเก็บตกตรงจุดไหนก็เดี๋ยวจะมีท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ที่เลอเวฟอะค่ะดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆบอกเลยว่าที่นี่แบบว่า love มากๆเลย เพราะว่ามันดีมากแล้วก็นี่เลย สดชื่นมากๆค่ะทุกคน ก็ถ้าทุกคนนะคะมาเกาะล้านนะ แนะนำมาที่นี่บอกเลยว่าดีมากๆ ต้องมาเช็คอินให้ได้ ทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาต ไปแบบชมบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเอจะมีอ่าบรรยากาศท้ายคลิปนะคะทุกคนนะคะได้ดูกันเผื่อว่าใครชอบสายนี้ก็มานั่งชิลๆที่บาร์ลับกันค่ะที่นี่เลอเวฟค่ะ นี่ ก็มาเที่ยวเกาะล้านนะคะทุกคนก็บอกเลยว่าวันนี้ตอนเช้าอ่ะคืออ่าฝนจะตกแต่ตอนนี้แดดแรงมากๆเลยแต่ว่าเอ๋ก็ไม่กลัวนะเพราะว่านี่เลย เอ๋มีตัวนี้นี่ใช้มาโดยตลอดนะบอกเลยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะใช้อะไรก็คือจะสิวขึ้นแต่บอกเลยตัวนี้ใช้ดีมากๆอย่างวันนี้เนี่ยก็คือทาไปรอบนึงแล้วแต่ว่าเอ๋ก็จะทาระหว่างวันนะเพราะวันนี้เรา มาออกแดดซึ่งแดดแรงมันไม่ใช่แดดแบบ ที่บ้านหรืออะไรเงี้ยเป็นทะเลไอร้อนอะไรเงี้ยก็เราก็จะมาทาครีมคือเหมือนกับว่า กันเขาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะทุกคนนี่ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะแล้วก็นี่เกลี่ยง่ายมากๆเลยทุกคน กันแดดกันน้ำนะคะแล้วก็ไม่ตกร่องเบลอผิวได้ดีมากๆแล้วก็ไม่หนาด้วยนะคะเวลาเหงื่อเราออกทุกคนมันก็จะกลืนกับผิวเราไปเลยนะคะ นี่ ดูก่อน ดีจริงตัวนี้นะคะนี่ใช้ตัวนี้มาตลอดเลยอันนี้ Sheer Glow นะคะ Foundation นะคะบอกเลยว่าตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกด้วยไปหาซื้อกันนะคะใช้ดีมาก แก้วที่สองก็มาค่ะทุกคนอันนี้มีชื่อว่า Underwave เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อืม แล้วยังชิมไหม
อร่อย
อร่อย อร่อยอันนี้เป็นกลิ่นแอปเปิ้ลอร่อยอันนี้เข้มข้นมากนะ อืม อร่อยมากทุกคนต้องมานะ เลอเวฟดีมาก
It's about time.
Why does every day begin like this? Holding.
ทุกคนอันนี้แก้วที่สามค่ะทุกคนอันนี้มีชื่อว่าไวโอเลต มีต่อท้ายเหมือนกันแต่จำไม่ได้ทุกคน รสชาติเขาจะมี ออกหวานเปรี้ยวแล้วก็จะมีกลิ่นพวกสมุนไพรนิดๆแต่บอกเลยว่าอร่อย
ค่ะทุกคนก็ มาตั้งแต่ตอนร้านยังไม่เปิดนะร้านเปิดสิบโมง ตอนนี้บ่ายสอง ยังไม่กลับเลยไม่รู้ว่ามีอะไรดีนักหนานะที่ร้านเลอเวฟอะค่ะทุกคนอยู่ที่เกาะล้านนะบอกเลยว่า ชอบมากเลย อากาศดีมาก อืม แล้วยิ่งเมนูนี้นะโมจิโต้บอกเลยว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเลยเพราะปกติแต่กินที่อื่นมาเนี่ยไม่ใช่แบบนี้เลยที่นี่ดีมากๆสุดยอดไปเลยค่ะทุกคน
จบคลิปนะคะที่เกาะล้านนะทุกคนวันนี้พาไปแบบว่าสถานที่ลับๆกันนะบอกเลยว่า ดีมากๆเลยค่ะก็เดี๋ยวเราข้ามเรือกลับเราเลือกข้ามเรือรอบสี่โมงค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะฝั่งพัทยานะคะช่วงประมาณก็น่าจะถึงประมาณห้าโมงโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าที่พักคืนสองเราเป็นที่ไหนไปดูกันค่ะ